สวัสดีครับ วันนี้ผมนุจาก OC Station นะครับ จะมาทำการรีวิวหรือว่าทำการสาธิตแบบ Basic Basic นะครับของ Windows Phone แปดจุดหนึ่ง กับ Android สี่จุดสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ดูว่าสมาร์ทโฟนตัวไหนเหมาะกับใครยังไงนะครับ ซ้ายมือตัวนี้คือ Galaxy Note สาม ขวามือของผมก็คือ Nokia หนึ่งห้าสองศูนย์ ซึ่งเป็นตัวท็อปของค่าย Nokia นะครับ โดยที่ทั้งสองตัวนี้มีสเปคใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่า Samsung ตัวที่ขายบ้านเราเวอร์ชันที่ไม่ใช่เวอร์ชัน สี่จี หรือ แอล ที อี เนี่ยครับ เขาจะใช้ ซี พี ยู Exynos ก็คือ ซี พี ยู ของตัวเขาเอง ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้ไม่รองรับ สี่จี พอเป็น สี่จี ปุ๊บก็จะเป็น Snapdragon แปดร้อย ซึ่งปีนี้ครับ วันที่ผมบันทึกวันนี้ ตอนนี้ก็มี Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่ตัวขวามือจะเป็นในเวอร์ชั่นเป็น ซี พี ยู Snapdragon แปดร้อย กล้อง ยี่สิบ ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ Carl Zeiss นะครับ ซึ่งเลือกยากจริงๆสำหรับผมและอาจจะสำหรับหลายๆคนนะครับ เราก็ลองมาดูกันเบื้องต้นนะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นหน้า Lock Screen เปิดมานะครับ เว็บไซต์ของตัวนี้เราจะใช้ Chrome ตัวนี้เป็น Internet Explorer นะครับ ทีนี้ก็ลอง ลองดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ อี สิบเอ็ด สามารถเปิดได้ไม่จำกัดหน้า เราจะลองเปิดดูเว็บของเรากันเลยนะครับ โอ ซี station ดอท คอม นะครับ ตัว Nokia นี้เป็น Windows Phone แปด นะครับ การโหลด ซึ่งบางครั้ง Android ก็เร็วกว่าบางครั้ง ตัว Windows Phone นี้ก็เร็วกว่านะครับ ทีนี้เราลองดูการสกอร์นะครับ ไหลลื่นอยู่โอเคมาแล้วครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตว่า แปลกนะครับ หน้าจอของตัว Android เนี่ยครับ ของเราเนี่ยของ Chrome จะเห็นตัวหนังสือเยอะกว่า เพราะว่าตัวหนังสือมันตัวเล็กกว่านะครับ แต่การสกอร์ก็สูสีกันนะครับ ส-, สูสีหรือเปล่าครับ นี่คือให้ ให้ทุกคนช่วยกันตัดสินเอาเองนะครับ โนเกียมีแรมสองจิก โน้ตมีแรมสามจิก ซึ่งตอนนี้โน้ตสี่ก็ออกแล้ว หน้าจอตัวนี้เป็น Super AMOLED นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี เอส อันนี้ก็คือเรื่องนี้ ส่วน ส่วนหนึ่งที่ผมชอบ Windows Phone มากนะครับ ก็คือตรงนี้เขาจะเรียกว่า Live Tiles มันก็จะเหมือน เหมือนวิดเจ็ตของ Android ครับ ตัวอย่างเช่น App and Widget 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 ก็คือไอ้อะไรที่มัน Interactive นะครับ คือเหมือนแบบสามารถกระพริบไปกระพริบมาได้ไงครับ ยกตัวอย่างเช่น เช่นอีเมลหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลบทิ้งก่อน ตัวอย่างชัดเจนง่ายๆก็คือตัวนี้ ตัวบอกอากาศนะครับ บอกอุณหภูมิ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้ค่ายเดียวกัน AccuWeather แต่ของตัวนี้ผมไม่ได้อัปเดตมาสักพักแล้วมั้ง มันเลยไม่ตรงกัน ก็เหมือนเหมือนกันครับ คล้ายๆกันเลย ซึ่งของ Android ครับ หนึ่งจะเป็น Desktop ก็คืออย่างนี้ คือเหมือนเป็นไอคอน แต่ว่าของ Windows Phone เป็น Live Tiles เช่น Facebook เนี่ยครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะมีบอก Status บอกอะไร มันก็จะพลิกหมุนไปเรื่อยๆ ก็ดูสวยดีครับ ในขณะที่ Android ถ้าต้องการอย่างนี้ ต้องเอา widget มาใส่เพิ่ม นี่คือ App Drawer นะครับ ก็คือที่เก็บแอป แอปต่างๆ ของ Windows Phone เลื่อนมาด้านนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีตรงนี้สามารถ search ได้นะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเราต้องการ เอาไปไว้ตรงแอป Drawer นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไว้ไว้ตรงหน้า Home เขาครับ แล้วก็กดค้างแล้วก็เลือก Pin to Start เห็นไหมครับ ก็จะมี shortcut มาตรงนี้ ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของ Notification ของตรงนี้เราจะเรียกว่า Status Bar หรืออะไรก็ตามนะครับ ของ อ่า Windows Phone เราเรียกว่า Action Center ตอนนี้ไม่มี Notification นะครับ เหมือนกันแล้วแต่ใครจะชอบยังไงวิธีใช้ เลื่อนลง แต่ว่าไอ้ปุ่มเปิดปิดของ Windows Phone แปดจุดหนึ่ง มีแค่สี่ขีด สี่ สี่อย่าง อันนี้สามารถมีได้หลายอันนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าก็อยู่ที่ Launcher ของแต่ละค่ายอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆก็ไม่ได้หนีกันมาก แอปที่ทุกคนใช้ ขอยกตัวอย่างเช่น Facebook นะครับ นี่คือ Facebook for Android นี่คือ Facebook Windows แปดจุดหนึ่ง เปิดมาปุ๊บเจอเสียตองเลยนะครับ เสียตองเพื่อนสนิทของเรา การใช้งานก็คล้ายๆกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย นี่ notification friend request ก็มีแต่อะไรไม่รู้นะครับ ตำแหน่งเรียงกันสลับนิดนึง คือส่วนตัวผมก็เริ่มเบื่อหน้าจอ AMOLED แล้วนะครับ เพราะว่าใช้ Samsung มาหลายปีละ ตอนแรกๆก็ชอบนะครับ เห็นสีสันมันสดใส แต่ช่วงนี้ได้มีโอกาสได้จับจอ ไอ พี เอส ก็รู้สึกว่าจอ ไอ พี เอส ดูสบายตาดี แต่นี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ Messenger นี่มีคุยกับพี่ดิวนะครับ ปิดก่อน ตอนนี้ตัวนี้เครื่องแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ ฟังก์ชันบางอย่างก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ หนึ่งอย่างที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ของ ตัว Windows Phone Nokia ก็คือกล้องนะครับ แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ หนึ่งห้าสองศูนย์ เขาใช้เป็นจุดขายของเขาก็คือเรื่องกล้องนะครับ เราจะลองมาดูกันนะครับว่ากล้องเขาทำอะไรได้บ้าง ผมขอเก็บ Android ไปเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นยังไง กล้องของ Nokia นะครับ อันนี้จะดูมืดเพราะว่า มันวางอยู่กับโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็แท็บเพื่อถ่ายภาพ แล้วก็พวกแอปเสริมด้านกล้องครับ ของเขาจะเหนือมาก เหนือมากที่สุดละ เช่น เมื่อเราคลิกตรงนี้ก็จะมี เขาจะเรียกเรียกว่าเป็นเลนส์ เราสามารถหาเลนส์ได้เพิ่มเติมจาก App Store ของเขานะครับ ซึ่งผมไม่ได้โหลดมาเยอะเท่าไหร่ แต่ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากก็คืออันนี้ครับ Nokia Camera มันดียังไงกว่าสต็อกกล้องทั่วไปเราลองมาดูกัน หรือว่าแบตผมใกล้จะหมดมันเลยใช้ฟังก์ชันได้ไม่เต็มที่มั้งครับ คือ คือตัวนี้นะครับ เราลองมาดู resolution สามารถตั้งได้ว่าจะเอาเป็นกี่เมกะพิกเซล หรือว่าจะถ่ายแม้เป็น raw file ก็ได้นะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ สามารถใช้งานแบบ แมนนวลได้นะครับ ก็คือสามารถคุม shutter speed คุมอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะขอ เปิด เปิดตัวนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้จะหมด บางแอปก็อาจจะใช้ได้ไม่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวต้องขอเปิดแป๊บนึงครับ ผม ปิด battery saver ไว้ก่อนเลย อีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากก็คือในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ คือของ Windows Phone ครับ คือจะมีการบอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ สามารถใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เหลือใช้อีก สี่ ชั่วโมง สำหรับตัวนี้แบตเตอรี่เขาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ถือว่าก้อนใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ในสมาร์ทโฟนนะครับ โอเค มาดูใหม่ กล้อง ปิดทิ้งอย่างนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค มาแล้วครับ ก็คือกล้อง Nokia Camera นั่นเองนะครับ ที่เป็นแอปนี้ นี่ครับ นี่คือของเขาจะเหนือมาก คือ สามารถที่จะปรับ ไอ เอส โอ ได้ ปรับ Shutter Speed ได้นะครับ ซึ่งถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็น กล้องมือถืออันไหนที่ Stock Firmware สามารถปรับ Shutter Speed ได้ มีปรับ White Balance โอเค อันนี้เราเห็น ปรับ ไอ เอส โอ เอ้ย ปรับระบบก็คือ โอเค อันนี้คือการปรับโฟกัสของเลนส์นะครับ นี่คือ Infinity ชัดจนถึง สุดๆเลย อันนี้คือ Auto Focus ไอ เอส โอ มีถึง สี่พัน นะครับ แต่ใช้ได้จริงๆก็ไม่เท่าไหร่ครับ สำหรับตัวผมใช้ได้ ร้อยถึง แปดร้อย ก็เก่งแล้วครับ นี่คือ Shutter Speed และอันนี้ก็คือ Exposure Compensation เช่น สมมุติว่า คุณถ่ายภาพหนึ่ง แล้วคุณก็รู้สึกว่า ในโหมดออโต้กล้องคำนวณให้ทุกอย่าง ภาพนี้มืดไป คุณก็ บวกตรงนี้ให้สว่างขึ้นครับ เพื่อที่จะบอกว่าเออกล้อง คุณ set auto มาถูกหมดแล้วนะ ผมชอบ แต่อยากให้สว่างนิดนึง แล้วก็บังคับให้มันสว่างขึ้น ซึ่งวันนี้ผมได้ลองทดลองถ่ายดูนะครับ ในข้างล่างอาจจะมีลิงก์นะครับ ให้ดูว่า เนี่ย แต่ละ shutter speed มันทำงานได้ยังไงนะครับ โอเค นี่ก็คือแอปหลักๆ ส่วนแอปที่ไม่มีเลย ที่ลำบากมากเลยก็คือแอป YouTube พอเราดูใน Store เองไม่มีนะครับ ก็จะเป็นการที่ ยังไงครับ เขา เอาทำเหมือนทำเป็น shortcut นะครับ ปฏิทินทุกอย่างเหมือนกัน โปรแกรมดูฟอรัม Tapatalk มีเหมือนกัน Messenger มีเหมือนกัน อันนี้จะได้เปรียบในเรื่องมี Office ติดมาให้ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหน สามารถเปิดไฟล์ Office Edit อะไรได้ Skype มี ไลน์ มี WhatsApp มีนะครับ ไลน์ ก็เหมือนเหมือนกันเลย เหมือนเหมือนกับ Android แต่ว่าสติกเกอร์ไม่สามารถโหลดได้จากนี่นะครับ ต้องไปโหลดที่ เว็บไซต์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วมันก็จะมีมาให้เลือกในนี้ หมายถึงเวลาเราจะซื้อสติกเกอร์ครับ ต้องไปซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ ไม่สามารถซื้อได้โดยตรง ส่วนหนึ่งอย่างที่ให้ดูก็คือ App Store ของ Windows Phone นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งแอปยังน้อยมาก น้อยนี่คือสำหรับเช่นแอปกล้องน้อยมาก แล้วก็พวกแอปด้านการออกกำลังกายการอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มมีเข้ามาให้เห็นแล้ว Run Static มาแล้ว Endomondo มาแล้ว เกมก็เกมหลักๆจากค่ายเกม Loft ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนี่เลยนะครับ Asphalt มีเหมือนกันเล่นได้เหมือนกัน เสียงดังอยู่แต่ลำโพงอยู่ด้านหลังเหมือนโนเกียทั่วๆไป บางครั้งเวลาจับเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงลำโพง เรื่องภาพของเกม เมื่อเทียบกับ Android พอๆกันครับ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างอะไรกันเลย โอเค จบในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แอป Photoshop มีเหมือนกัน การ scroll ลื่นมาก ความรู้สึกผมนะครับ ฮาร์ดแวร์เหมือนกัน Windows Phone ทำได้ลื่นกว่าเยอะ Instagram ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะครับ ก็ขาดฟังก์ชันพวกการ search การอะไรไปนะครับ ก็ขอจบการเรียกว่ารีวิวหรือ preview ก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากได้สมาร์ทโฟนในราคาที่ประหยัด ซึ่งจริงๆตอนออกมาราคาเท่ากัน แต่ว่าหลายๆคนเห็น Windows Phone ครั้งแรกปุ๊บ ไม่โดนครับ ขายทิ้งถูกๆไปเลย อย่างเช่นเครื่องนี้เปิดตัวมาราคา สองหมื่นสองพัน ทุกวันนี้ในตลาดมือสองหาซื้อได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งคุ้มมากสำหรับคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่มีกล้องนะครับ อีกหนึ่งอย่างขอเสริมนิดนึงตอนจบละกันเรื่องหน้าจอนะครับ เปลี่ยนธีมเปลี่ยนภาพ มาที่ Setting นะครับ Start Theme ธีมของเขาจะเลือกได้สองอย่างคือธีมขาวกับธีมดำ นี่คือผมเลือกดำ เห็นไหมครับ อันนี้สามารถเลือกสีได้ก็คือสีที่จะไฮไลท์ตัวหนังสืออะไรในนี้ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินมั้ง ผมจะเอาสีเขียวนะครับ รูป background เอารูปไหนดีครับ ง่ายๆเลย เอารูปนี้แล้วกัน ทีนี้เราลองมาดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดรูปจะอยู่ข้างหลัง ไอคอนที่มีลักษณะใสพื้นใสอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เราเห็นรูปด้านหลัง ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ Start Theme Background เอา Background เหลืองแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีเหลืองไป ตรงนี้ก็กระพริบไปกระพริบมา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่านโปรแกรมอ่านฟีดนะครับ ก็คืออ่านข่าวนั่นเอง ซึ่งมันเจ๋งมากครับ เจ๋งกว่าตัวที่ผมใช้ประจำใน Android แต่ว่าพวกนี้ครับก็จะมีปัญหาเรื่องการแชร์ จากตรงนี้ผมไม่สามารถแชร์ไปที่เพจของ ocstation ได้ ยังหมายถึงตัว โอ เอส หรือว่า Facebook ยังไม่ได้มาทำแอปให้ Windows แปดจุดหนึ่ง ก็คราวนี้จบจริงๆแล้วครับ ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณก็อาจจะเลือกได้ละ สมาร์ทโฟนตัวไหนเหมาะกับคุณ ถามว่า Windows ตัวถูกกว่านี้ครับ น่าเล่นไหม น่าเล่นครับ ตัวละประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ลื่น ลื่นอย่างนี้เลย ซึ่ง ห้าพัน กว่าบาท Android ยังไม่ได้ลื่น จะมีหนึ่งรุ่นที่ผมก็ชอบมากนะครับ รุ่น หนึ่งสามสองศูนย์ อีกนิดนึง แถมก่อนจบ นี่คือ โฟนบุ๊ก นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนใช้ Android อยู่แล้วครับ ก็สามารถ ซิงค์มาจากนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า Contact อันนี้เรียกว่า People Score ก็ลื่นพอๆกันนะครับ คีย์บอร์ด พิมพ์แม่นมาก ดิวนะครับ โทรศัพท์ก็เสียงดังฟังชัดดีครับ ทดลองใช้แล้วตัวนี้มีเหมือนกันหมด Wireless เอ บี จี เอ็น เอ ซี มี เอ็น เอฟ ซี สองแบนด์ได้ แบนด์ สองจุดสี่ สองจุดห้า ได้เหมือนกัน ทิปของ Android ก็คือแตะค้างไว้นะครับ มาเอง สแกน เหมือนกัน Wi-Fi Sense คือจะบอกว่าวันนี้เล่นอะไรไปอะไรยังไงยังไง นี่นะครับ บ้านผม สองจิกได้ ห้าจิกได้ นี่เหมือนกัน อันนี้ตอนนี้ต่ออยู่ที่ตัว ห้าจิก จบ จบจริงๆแล้วครับ การรีวิว ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม แล้วก็ ผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าเจ้าไหนนะครับ ที่มีเครื่องให้ยืมเทส ทางเราก็ยินดีเทสนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาเองทั้งหมด แล้วก็เมื่อเทสเสร็จก็จะขายต่อในราคาที่ไม่แพงนะครับ ขอบคุณมากครับ